เฮ็ดได้หลายแบบนะครับท่า plank นะครับ จะเป็นการเอาศอกค้ำก็ได้นะครับ หรือการมือดันก็ได้นะครับเนาะ สำหรับคนใหม่ๆก็มือดันก่อนนะครับมือใหม่ๆครับ ส่วนที่ฝึกหัวไหล่แข็งแรงแล้วก็ ใส่ท่านี้ได้นะครับเนาะ ก็จะได้ช่วงนี้นะครับนะ สวัสดีครับพบกับจรุ่นอีกแล้วนะครับเนาะ วันนี้จรุ่นกับสีผ้ามาออกกำลังกายคือเก่านะครับเนาะ มีเพื่อนๆถามนะครับว่าเฮ็ดจังไดจรุ่นคือ ลงไปไว้แท้นะครับเนาะ ขอท่าที่มันเน้นๆนะครับท่าเน้นๆที่จรุ่นเฮ็ดประจำนะครับ ที่จะเฮ็ดให้ซิกแพคทั้งโพไว้นะครับเนาะ ท่านั้นคือท่า plank นะครับ ท่า plank จรุ่นจะเฮ็ดเป็นประจำนะครับเนาะเฮ็ดเป็นประจำเพื่อจะ เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงได้หัวไหล่พร้อมนะครับแต่ก่อนเราต้องไปเบิ่งคลิปสร้างหัวไหล่นะครับเฮ็ดให้หัวไหล่แข็งแรงก่อนนะครับเนาะคันหัวไหล่เขาแข็งแรงเราจะเฮ็ดท่า plank ได้โดนนะครับเนาะ เฮ็ดจังไดท่า plank มันจะเฮ็ดให้มันง่ายแล้วก็เฮ็ดให้มันได้ผลที่สุดนะครับเรามาลองชมกันเลยครับคนที่ยังบ่แข็งแรงก็ การใส่การมือค้ำนะครับเนาะคนที่ยังบ่แข็งแรงนะครับ ยากนะครับเนาะ ดันไปทางหน้าครับ คันเอามือค้ำจั่งซี้เราจะบ่ปวดหัวไหล่นะครับพอบ่ปวดหัวไหล่เราก็จะเฮ็ดได้โดนนะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับคนที่เก่งแล้วก็ใช้การค้ำได้นะครับเนาะการค้ำจะได้หัวไหล่พร้อมนะครับเนาะ นะครับเนาะ มันจะได้ช่วงนี้นะครับให้ช่วงกรามนะครับนะ ครับสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับคนที่เก่งแล้วต้องไปฝึกหัวไหล่นะครับฝึกหัวไหล่มันแข็งแรงนะครับ ฝึกหัวไหล่ตัวนี้มันแข็งแรงเราสามารถค้ำได้โดนนะครับเฮ็ดได้หลายแบบนะครับท่า plank นะครับ จะเป็นการเอาศอกค้ำก็ได้นะครับหรือการมือดันก็ได้นะครับเนาะ สำหรับคนใหม่ๆก็มือดันก่อนนะครับมือใหม่ๆครับ ส่วนที่ฝึกหัวไหล่แข็งแรงแล้วก็ ใส่ท่านี้ได้นะครับเนาะ ก็จะได้ช่วงนี้นะครับนะ เป็นกำลังใจกันค่อยๆฝึกไปนะครับเนาะขอบคุณครับ